สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเคที่นะคะ ตอนนี้เคที่นั่งอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแอร์มันจะเสียงดังนิดหนึ่งนะคะ เคที่มาทำงานปกติค่ะ มาตั้งแต่เช้าเลยเมื่อเช้า เพราะตั้งใจว่าจะเข้าออฟฟิศเป็นปกติให้เป็นเหมือนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย วันนี้เคที่มีเรื่องจะมาเล่านะคะ เผื่อว่าจะเป็น เรื่องที่สร้างรอยยิ้มนะคะ มาแชร์ให้ฟัง เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เอง คือก่อนที่เราจะเข้ามาออฟฟิศเนี่ย เคที่กับแอคคิมเราแวะไปที่ช็อปโค นะคะ ไปซื้ออาหารมาออฟฟิศนะคะ แล้วก็เคที่ก็ไปเดินช็อปไปเดินดูนู่นดูนี่ตามภาษาผู้หญิงซื้ออาหารซื้อผักซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไอคิมเขาบอกเคที่ว่าเคที่เดี๋ยวเดินช้อปปิ้งไปนะ เดินซื้ออาหารไปนะ เพราะว่าเคที่ตั้งใจว่าคงจะซื้ออะไรไม่เยอะหรอกนะคะ ตั้งใจแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปล้างมือด้วย แล้วจะออกไปรอเคที่ที่รถเผื่อจะไปเข้าไปร้านยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะแยกกันเดิน เคที่ก็เดิน หลังจากนั้นเคที่เดินเสร็จนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วก็มาจ่ายจ่ายตังค์เสร็จ ก็เดินออกมา ห่างจากแอคคีไม่ถึงสิบนาที เคที่เดินออกมาหิ้วของออกมาอาหารที่ซื้อนะคะ ก็มาเห็นสามีแอคคีมนั่งอยู่ที่ ด้านหน้ารถนะคะ นั่งดูล้อรถอยู่ เอามือลูบล้อรถอยู่อะไรเงี้ย เราก็เข้าใจว่า เออ เขาคงจะดูล้อสังเกตล้ออะไรแบบนี้ เพราะว่าเราคุยกันว่าสัปดาห์นี้ เราจะเปลี่ยนล้อรถด้านหน้านะคะอย่างนี้ พอเคที่เดินมาถึงเคที่ก็บอกว่า คุณช่วยเปิดท้ายรถให้ฉันหน่อยได้ไหม เคที่ก็เห็นเขากดรีโมทนะคะ แล้วเคที่ก็เดินอ้อมไปไปเปิดท้ายรถ เปิดครั้งแรกปุ๊บ อ่ะ เปิดไม่ได้ มัน มัน มันเปิดไม่ได้อ่ะ เคที่ก็เลยบอก darling คุณช่วยกดรีโมท เปิดท้ายรถให้ฉันอีกรอบนึงได้ไหม ฉันเปิดไม่ได้ มันเปิดยากจังเลยอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าผมเปิดแล้วนะ แต่ว่าเคที่ก็เห็นนะคะว่าเขากดรีโมท แล้วก็เคที่ก็เปิดอีกปุ๊บ มันก็เปิดไม่ได้ ทีนี้เคที่ก็ยังไม่ ไม่เอะใจ ไม่ ไม่ฉุดคิดนะคะ ก็บอกสามีว่า คุณช่วยมาเปิดให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันเปิดไม่ได้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเอาของใส่ท้ายรถอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไปออฟฟิศกัน แอคคีมเองก็เดินมาเปิดนะคะ ท้ายรถให้เคที่ ก็ปรากฏว่าดึงปุ๊บ มันก็ไม่ขึ้น ดึงปุ๊บ มันไม่ขึ้นสองรอบ พอรอบที่สองรอบสามรอบสี่เนี่ยนะคะ จากที่เขาดึง เราสองคนมองหน้ากันนะคะ เลิกหลักหลักเลิกลักเลิกลัก แล้วก็รู้แล้วว่า เฮ้ย แอคคีมบอกเคที่ เคที่บอกแอคคีม คือมันไม่ใช่รถเรา มิน่าละมันถึงเปิดไม่ได้ แต่มันเหมือนกันมากเลยนะคะ เราสองคนก็เลยรีบเดินไปหารถนะคะ ก็ไปเห็นรถของตัวเองอ่ะ จอดอยู่ตรงกันข้ามกับรถของคนอื่นเขานี่แหละที่เรากำลังจะทำท่าที่เราเรากำลังไปเปิดนี่แหละ แต่มันเปิดไม่ได้นี่แหละค่ะ เห็นรถจอดอยู่ตรงกันข้ามเยื้องเยื้องกันนะคะ ก็รีบเดินไป เพราะว่ากลัวเจ้าของรถ ตัวจริงเขาจะมาเจอว่าเอ๊ะเราสองคนเนี่ยกำลังเปิดท้ายรถกำลังพยายามจะเปิดท้ายรถเขาอยู่เนี่ยเรากำลังจะโจรกรรมเรากำลังจะขโมยของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้กลัวเขาคิดแบบนั้นกลัวเขาออกมาเจอรีบเดินไปที่รถไปหารถแล้วก็รีบเข้าไปนั่งพอนั่งแล้วก็หัวเราะกันคุยกันนะคะแล้วก็สตาร์ทรถออกมามาออฟฟิศคุยกันจนมาถึงออฟฟิศนะคะไอ้คิมเขาบอกที่ว่า มีหน้าล่ะ ผมตั้งใจจะเปลี่ยนล้อรถในสัปดาห์นี้ผมก็เลยมองดูล้อรถว่าเมื่อเช้านี้ว่าไปลูบล้อเคที่เห็นเขานั่งลูบล้อรถด้วยนะคะ เขาบอกว่ามีหน้าล่ะผมว่าทำไม ล้อรถเนี่ยมันใช้งานได้ดีจังเลยตอนนี้มันยังดูแบบว่าดูยังดูใหม่อยู่เลยอะไรแบบนี้แล้วก็รถมันยังดูแบบใหม่อยู่อะไรแบบนี้นะคะแล้วล้อมันก็ยังดูใช้งานได้ดีมากๆอยู่งั้นผมจะไม่เปลี่ยนหรอกสัปดาห์นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาคิดในใจนะคะตอนที่เขานั่งดูล้อรถที่เคที่ออกมาเห็นน่ะเราคุยกันมาเคที่ก็โอ๊ย <laughs> เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเคที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ อะไรประมาณนี้จะเกิดขึ้นกับเคที่ซ้ำๆซากๆนะคะเกิดอยู่บ่อยๆแต่ว่าสามีแอคคิมน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาเลยนะ <laughs> เคที่ก็ขำๆก็เลยเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยมาเล่ามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะก็เผื่อจะฝากเป็นเป็นข้อคิดเนาะ ก่อนที่เราจะไปเปิดรถ ไขกุญแจรถ หรือว่าก่อนจะกดรีโมทสังเกตดูนิดนึงว่านั่นน่ะมันใช่รถของเราหรือเปล่าเหมือนกับเคที่เนี่ยเคที่ก็แบบลืมสังเกตดีๆไปนิดนึงแหละเมื่อเช้าจริงๆเอาจริงนะคะแต่ว่าคือมันเหมือนกันมากยี่ห้ออะไรเหมือนกันเลยสีเหมือนกันสีขาวเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจอดอยู่เยื้องๆกันด้วยนะ <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาออกมา มาเจอ มามาเห็นเคที่กับแอคกิมกำลังพยายามจะเปิดท้ายรถเขาเนี่ยเขาจะคิดยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรก็ได้คิดในเรื่องที่ดีใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ไม่สมควรนะนะคะฉะนั้นก็ต้องสังเกตดูดีๆนิดนึงว่ามันใช่ของของเราหรือเปล่านะคะก่อนที่จะ ไปไปจะไปที่รถเนี่ยก่อนที่จะไปเปิดรถใครหรือว่าไปไขกุญแจอะไรดูนิดนิดนึงนะคะแต่ว่าเคที่ย้อนไปว่า เคที่นั้นน่าจะเอะใจตั้งแต่รอบหนึ่งรอบสองแล้วยังอุตส่าห์ให้แอคคิมมาเปิดให้อีกแอคคิมก็อุตส่าห์เปิดตั้งสองครั้งไม่ออก ตอนไม่ออกเนี่ยมองหน้ากันเลิ่กลั่กรู้แล้วนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ฟังขำๆแล้วก็สร้างรอยยิ้มกันไปคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะคะหวังว่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้บ้างนะคะกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันให้ดีค่ะคลิปหน้าเจอกันค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ